ทีมงานวัดพระธรรมกายภาคนครหลวงสิบห้าและกองชุมชนสัมพันธ์ร่วมกับนิติบุคคล และทีมงานอาสาสมัครแต่ละหมู่บ้านในเขตพื้นที่ตำบลคลองสาม อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ได้ลงพื้นที่เพื่อเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงและผู้สูงวัยในชุมชน นำโดยพระอาจารย์สาธิน ลัทธสัทโธ ได้นำข้าวสารอาหารแห้งและของใช้ที่จำเป็นเพื่อไปมอบให้กับผู้ป่วยและผู้สูงวัยที่หมู่บ้านพฤกษาสิบสอง หมู่บ้านพฤกษาสิบสาม หมู่บ้านพฤกษาบี และพฤกษาดี ตำบลคลองสาม ทั้งนี้เพื่อเป็นกำลังใจและดูแลซึ่งกันและกัน โดยหน่วยงานทั้งหมดที่ลงพื้นที่ในวันนี้ ได้ประชุมหารือร่วมกันว่าจะลงพื้นที่เพื่อช่วยเหลือเยี่ยมเยียนบ้านผู้สูงอายุ ผู้พิการ และผู้ป่วยติดเตียงอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งยังได้หาแนวทางให้ทุกครัวเรือนได้ทำกิจกรรมร่วมกันไป เป็นการสานสัมพันธ์นะครับ ตามหลักบวรทั้งบ้านวัดและโรงเรียนนั่นเองครับ